ขอเชิญสาธุชนรับฟังพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่อง ขันติธรรม โดยพระเทพคุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร ขันติ อดทนอดกลั้น ต่อหนาวร้อนหิวกระหาย ความลำบากตากตำ ถ้อยคำเสียดแทงอันมากระทบกระทั่งให้เจ็บใจ และทุกขเวทนาแรงกล้า อันทำให้เจ็บช้ำลำบาก คืออดทนต่อเหตุแห่งทุกข์ที่มาถึงเฉพาะหน้า ขันติ มีความอดกลั้นเป็นลักษณะ จะรู้ว่ามีขันติก็เพราะยับยั้งใจไว้อยู่ ไม่แสดงอาการไม่เรียบร้อยทางกายวาจา จะหนาวหรือร้อนก็อดทน จะหิวกระหายก็อดทน จะถูกกล่าวล่วงเกินด้วยวาจา เช่นพูดเสียดแทง หรือด้วยการเบียดเบียนก็สะกดไว้ จะเจ็บไข้ได้ทุกข์ก็อดกลั้น เมื่อมีสิ่งใดๆไม่เป็นที่พอใจมากระทบ ก็อดทนอดกลั้นไว้เรียกว่ามีน้ำอดน้ำทน ไม่ท้อถอยต่อการงานเพราะหนาวร้อน ไม่ตอบสนองเพราะถูกล่วงเกิน ไม่กระสับกระส่ายครวญครางเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้น ผู้ประกอบด้วยขันติธรรมดังกล่าวนี้ ชื่อว่ามีความอดทนเป็นเครื่องประดับ ประเสริฐกว่าเครื่องประดับตกแต่งอย่างอื่น เช่นเสื้อผ้าดอกไม้ของหอม เพราะสิ่งเหล่านี้ย่อมเหมาะสมในวัยที่ควรเท่านั้น ส่วนขันติ ความอดทนเป็นเครื่องประดับที่ทำให้เกิดสง่าราศีแก่คนทุกชั้นทุกวัย ไม่จำกัดเพศ พิเศษกว่าเครื่องประดับทั้งหลายฉะนั้น นักปราชญ์จึงนิยมใส่ไว้เป็นเครื่องประดับ สำหรับประคับประคองความรู้ให้สมภูมิ เมื่อตั้งตนอยู่ในขันติธรรมนี้แล้ว ควรใช้วิจารณญาณสอดส่องถึงอานิสงส์ความอดทน เพื่อจะได้เป็นเครื่องปลุกใจให้กล้าหาญ เหมือนสิ่งของที่มีคุณค่า ควรรักษาไว้ให้ยั่งยืนฉะนั้น ขันติเป็นธรรมอย่างประเสริฐ เป็นบารมีธรรมของพระพุทธเจ้า และเป็นธรรมของพระราชา นักปราชญ์ทั้งหลายต้องมีขันติเป็นเครื่องประดับ จึงจะเป็นที่สักการะนับถือของคนทั้งหลาย มีอานุภาพแผ่ไพศาลไปไกล ก็เพราะอำนาจขันติสนับสนุน อาจชักนำประชุมชนผู้มีขันติให้ตั้งอยู่ในความดี ติเตียนคำครหา และขจัดความวิวาท พยาบาทปองร้าย อันจะก่อให้เกิดทุกข์ภัยได้ การประพฤติขันติในเบื้องต้นอาจจะต้องทนประพฤติไปก่อน เมื่อชำนาญแล้วขันติก็เกิดขึ้นทันท่วงที จนไม่รู้สึกยาก โดยปกติสิ่งทั้งปวงในโลก ย่อมมีกำลังต้านทานตนเอง เช่นต้นไม้มีความแข็งเป็นกำลัง ดำรงต้นให้ตั้งอยู่ แม้ร่างกายและจิตใจของบุคคล ก็มีกำลังต้านทานอยู่ตามธรรมชาติเช่นเดียวกัน ขันติคือการดึงกำลังต้านทานนั้นออกมาใช้งานนั่นเอง ถ้าไม่หมั่นใช้ ร่างกายก็จะอ่อนแอ จิตก็จะอ่อนแอ ถ้าหมั่นใช้และใช้ให้ถูกทาง ย่อมเพิ่มกำลังต้านทานของร่างกาย และกำลังเข้มแข็งของจิตใจให้มากขึ้น แต่กำลังใจมีความสำคัญยิ่งกว่ากำลังกาย เพราะใจเป็นที่เกิดแห่งขันติ เมื่อใจไม่มีความอดทน กายก็อดทนไม่ได้ เหมือนอย่างกายปราศจากใจ กิริยายืนเดินก็เกิดขึ้นไม่ได้ ความอดทนทางใจคืออดทนต่อการล่วงเกินที่มากระทบ ถ้าไม่มีความอดทน กิเลสก็อาจฟุ้งขึ้นท่วมใจได้ แต่ถ้ามีขันติกำกับใจอยู่ มีกำลังต้านทานอย่างแข็งแกร่ง กิเลสก็จะฟุ้งขึ้นครอบงำไม่ได้ เป็นผู้ชนะกิเลสในใจตนเองได้อย่างแน่นอน ขออนุโมทนาในบุญกุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติ ของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอยุติการบรรยายธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้